เปิด ห้า พระเอกตัวท็อปของโบว์ เมลดาหลังย้ายมาช่องสามปังมาก นาทีนี้คงไม่มีใครน่าอิจฉาไปกว่านางเอกสาวโบว์ เมลดาที่นอกจากชีวิตจะดีดีแถมยังมีหวานใจที่เคมีตรงกันเวอร์อย่างพระเอกหนุ่มอาเล็ก ธีรเดชแล้ว ตั้งแต่เธอหมดสัญญาและย้ายช่องข้ามฝั่งมาพระรามสี่ ผลงานของเธอนั้นแต่ละชิ้นก็ได้ประกบกับพระเอกตัวท็อปของเมืองไทยเลยทีเดียว แต่จะมีผลงานอะไรและร่วมงานกับพระเอกคนไหนบ้างไปดูกันเลยอาเล็ก ธีรเดชและนี่คือผลงานชิ้นแรกๆหลังหมดสัญญาช่องเดิมของสาวโบว์ เมลดาและเป็นการร่วมงานครั้งแรกของทั้งคู่กับ เอ็ม วี Music Video เพลงโอเคหรือเปล่าและหลังมีภาพคู่ออกมาร่วมงานก็ทำให้ทั้งคู่นั้นโดนเพ่งเล็งเรื่องความสัมพันธ์หลังจากที่ต่างฝ่ายต่างโสดแถมเคมีของทั้งคู่นั้นก็ยังเข้ากันดีดีก่อนจะมีการร่วมงานกันอีกครั้งกับการถ่ายรายการ YouTube ของหนุ่มอเล็กและมีข่าวจิ้นจนทั้งคู่นั้นออกมายอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่และวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาสาวโบนั้นก็ได้แย้มว่าพี่อเล็กเป็นคนใส่ใจมากเคยให้ดูดอกไม้แค่ครั้งเดียวแวบเดียวแต่เขานั้นจัดให้ดั่งใจในวันวาเลนไทน์แรกของทั้งคู่ณเดชน์ คุกิมิยะ ละครมนรักหนองผักกะแยง ถือว่าเป็นละครชิ้นโบแดงของทั้งคู่เลยล่ะค่ะ แถมยังเป็นละครแนวพื้นบ้านที่เป็นภูมิลำเนาเดิม บวกกับเนื้อเรื่องที่สนุกสนาน การร่วมงานละครครั้งแรกของโบและณเดชน์จึงกระแสดีเรตติ้งแรง ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยทีเดียว เจมส์ จิรายุนี่ก็เป็นการร่วมงานของพระเอกนางเอกตัวท็อปของจอแก้วกับผลงานจอเงินที่ฮือฮาตั้งแต่เห็นตัวอย่างกันเลยทีเดียวสำหรับภาพยนตร์เรื่องอโยธยามหารวย เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นแนวพีเรียดแต่คาแรคเตอร์ของนักแสดงทุกคนต่างเห็นตรงกันว่ามันเป็นเจมส์จิโบเท่านั้น งานนี้ก็เลยทั้งปังทั้งฮาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวกลัฟ คณาวุฒินี่คือผลงานมิวสิกวิดีโอที่ได้ร่วมเล่นด้วยกันครั้งแรกของโบกลัฟและเป็นการถ่ายทอดเพลงของซุปตาตลอดกาลอย่างเบิร์ดธงชัยกับร็อกเกอร์หนุ่มหนุ่มกะลากับเพลงทุกวันได้ไหม งานนี้เรียกเสียงฮือฮาตั้งแต่ได้เห็นทีเซอร์และทั้งเพลงและมิวสิกวิดีโอก็ออกมาระมุนมากๆอีกด้วยหมาก ปริญนี่คือผลงานละครเรื่องล่าสุดของโบว์ เมลดา แถมคราวนี้ยังได้ประกบคู่กับพระเอกสุดหล่อหมาก ปริญกับละครเรื่องใต้เงาตะวันซึ่งงานนี้ชื่อชั้นเรื่องการแสดงของทั้งคู่บอกได้เลยกินขาดและถือเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนนั้นเฝ้ารอติดตาม ทั้งพระเอกที่ได้ร่วมงานและพระเอกในชีวิตจริงของสาวโบนั้นบอกได้เลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ชีวิตดีดีและน่าอิจฉามากๆอีกด้วยละค่ะ แล้วคุณอยากให้สาวโบมีผลงานร่วมกับพระเอกคนไหนมากที่สุดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ